เจอกับนิวคาสเซิลครับ เจอกับทีมใหญ่เรา จัดเต็มเลยดีกว่าไหมเนี่ย เอาแผนเดิมแหละท่านผู้ชม มันก็เหมือนกันละเนาะกองหน้าของเราก็จะเป็นเฟอร์นันเดสท่านผู้ชม กองกลางตัวรุกของเราเป็นเนลสันนะ ไอเด็กคนนี้ลองใช้ดู ปีกซ้ายเป็นโอโคดะครับ ปีกขวาเป็นโปกูท่านผู้ชมฮะ แล้วก็กองกลางตัวรับของเราไปยังเป็นแม็กแคนเหมือนเดิม แบ็กซ้ายแบ็กขวาด้านหลังจะเป็นเบสกับฮัสซานสองคนที่ถือว่าไว้ใจได้ แล้วก็ส่วนแนวหลังของเราครับจะมีปาเชโกมิเกลสัน แล้วก็เทเลอร์ท่านผู้ชม และโกเป็นโมเดอูเหมือนเดิม แต่ผมว่า โอ้โหอาร์เมนดาก็ไม่ไม่ฟิตครับ อลอนโซก็ไม่ฟิตวัดเมาส์ ฮูมเบลไม่ฟิตเลย สมอลลิงก็ไม่ฟิต ก็คงต้องวัดดวงครับ เจอกับนิวคาสเซิลซะด้วยฮะไปลุยเลย มาจริงมันมีแผนน้ามูนะที่หลังสามอ่ะอันนั้นก็โอเคครับ แผนโลมา
Well, for me, Derek, his greatest attribute
ใบแดงสองใบ
ability to combine with teammates, particularly in tight areas,
วันก่อน ชอลองซาบครับนี่
around clever little one two, little passes round the corner. He's the player that could be key to breaking down this defence.
โอดิวคาสเซิลครับนี่ มาครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด โอเปตันท่านผู้ชม โอ้มีที่รับถ้วยเลยนะเขาชนะเราได้ครับ เขาจะได้ที่หนึ่งเลยหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม เขาได้ชูเลยนะถ้วยนะ นี่ ถามว่าเราอยากให้ชูไหม <laughs> ไม่ ทีมรักเราต้องได้ชูแค่นั้นแหละ เก็บปาเชโก้เก็บบอลมาได้แล้วจ่ายโอโคดะทีนึง โอโคดะครับเลี้ยงไป โอโคดะหักกับบาแล้วจ่าย จ่ายให้เฟอร์นันเดส ไม่ได้ครับอ่ะโปกูแล้วกันโปกูละกันอือหือ เบียดเสาออกไปครับโปกู
That's going to be the opening goal, no doubt about that.
โอ้นิดเดียวครับคุณผู้ชม
Finish.
โอ้นึกว่าจะเข้าไปแล้วนะจริง ดูยิงเสาแรกดีกว่าครับ
Frustrated of course.
อืม
He knows they're now making chances.
ไม่น่าเลยฮะ นะ ลูกเตะจากประตูครับดิกโป๊ป เตะมาท่านผู้ชม พัสซานลูกกลางอากาศเก็บได้อยู่แล้วเดลสัน บอลที่เดลสันครับ โอเคเห็นช่องเห็นช่องโอ้โหเห็นช่องแต่ทำอะไรไม่ได้ท่านผู้ชมโอเคปาเชโกอีกครั้งหนึ่ง
Makes him such a threat on the counter-attack.
เบส โอโคดะครับ มาโอโคดะโอโคดะยังได้อยู่โอ้โห
That's going to be
ไม่แข็งพอครับโอ้โหโตราลี่ยังอยู่อยู่เหรอโตราลี่ ด็อกลาสหลุยครับ โอ้แล้วอีซักมีช่องโอ้โหเรียบร้อยเลยท่านผู้ชม ยิงเข้าไปแล้วครับอืมอเล็กซานเดอร์อีซักท่านผู้ชม เรียบร้อยเลย โอ้โห นิวคาสเซิลครับขึ้นนำไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากอเล็กซานเดอร์อิซักครับท่านผู้ชมดูฮะ โอ้แล้วดูยิง รอดเข้าไปเลย คือเขาจะเอาแชมป์เลยหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม มันยิงน้อยกว่าเฟอร์นันเดสเราอยู่แล้วเนี่ย โอเค เปลี่ยนเปลี่ยนแผนครับ มาลุย เปลี่ยนแผนอย่างรวดเร็ว เป็น counter attack มาสี่สามสามมาครับ เบสเป็นแบ็คใช่ไหมเป็นมิเกลสันแล้วกัน หรือว่าฮัสซานมันเล่นได้วะเนี่ย ฮัสซานนัดนัดนู้นก็ยังยิงได้นะท่านผู้ชม เอามาวีนมาแวะมาครับ มาบุกเต็มกำลังแล้วท่านผู้ชม มาเดลสันออก เปลี่ยนแผนครับ เอามาวีนมา มาวีน เฟอร์นันเดสครับ เอาเฟอร์นันเดส โอ้โหแหวกไปได้สวย ลองซัดดู หนึ่งหนึ่งเลยครับท่านผู้ชม เปซันนิวคาสเซิลฮะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงมาลบหลู่เฟอร์นันเดสเหรอ นี่ไง ซัดโชว์ไปเลยครับ เฟอร์นันเดส โอ้โหแหวกไปงามๆเลยครับ เฟอร์นันเดส วิ่งทะลวงไปเลยแบบไม่กลัวอะไรเลยครับ โอ้แล้วลองซัดดูฮะ สวยงามจริง ลุยต่อครับลุยต่อ บานส์ ดอกลาสลุยครับมา เฮ้ยโอ้ดอกลาสลุยยังไง โอ้บริอุยได้อยู่ บิเกลสันครับตวัดขึ้นไปอืมยังได้อยู่เหรอเฮ้ย โอ้ สวยของบริอูเซฟไว้ได้ครับ สวยมากคุณผู้ชม นี่เป็นเอ็ดเวิร์ดนะ แต่มุมมาโอเค ได้อยู่ครับฮัสซานโอ้ ดอกลานหลุยยังไง โอ้โหมาเร็วเซฟไว้ได้ครับสวยมาก แต่มุมครับของนิวคาสเซิลอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม ดอกลานหลุยครับ เปิดก็บาแล้วโอเคปาเชโก้สวยอยู่ แล้วบานเจ้าอีกทีนึงครับเอ็ดเวิร์ด โอ้โหบริโอเซฟสวยมากครับท่านผู้ชม จ่ายไป สวยครับหมดเวลาเฉยฮะท่านผู้ชม ซาลาเบีย ปาเชโก้โอ้โหสวยครับเซฟไม่ได้อยู่อ่ะจ่ายไปโอโคดะครับ เฮ้ยได้อยู่มาวิน โอเค ไปฮัสซานโอ้โหฮัสซานยังได้อยู่ครับบิเกลสัน อ่ะบิเกลสัน อ่ะโปกูบ้างครับมาโปกู เล่นไปเล่นกับระบบหน่อย โปกูครับเล่นกับระบบเห็นช่องแล้วให้เฟอร์นันเดส บ้าสองหนึ่งครับเปสซันคุณผู้ชมมาฮะ เตียโก้เฟอร์นันเดสซัดเข้าไปท่านผู้ชมลูกนี้จากโปกูอยู่แล้ว อันตรายจริงๆนะชายคนนี้อ่ะคุณผู้ชมโปกู แล้วก็เฟอร์นันเดสแล้วไงยิงอยู่แล้วไงท่านผู้ชม โอโคดะเอาครับเราเอาฮัสซานมาท่านผู้ชม เราดูลูกนี้ โอ้ยยิงสวยมากครับ เข้าไปเลยนะเสาแรก เอาไปได้สิบเต็มสิบฮะโอเคฮัสซานมา อีซักครับลองซัดดูโอ้โห มันจะไปได้ได้ยังไงถามจริง มา เอ็ดเวิร์ด เล่นกับบานบานเปิดมา ยังได้อยู่บริโอเทปได้ครับสวยมาก อาซานเหรอ เอาดิชแมนมาแล้วกัน เราก็เปลี่ยนบ้างครับมา เตะมุมอีกครั้งครับนิวคาสเซิล ได้อยู่บิโกสัน โอ้โอ้โหแล้วเข้าบอลเข้าโกไปโอ้โหบาเจโก้ครับโอนโกท่านผู้ชม โอ้โห ทำ ไม่รู้จะพูดอะไรดี แต่ดูเดี๋ยวเราดูฮะท่านผู้ชม แล้วบาเจโก้วิ่งมาพอดี โอ้โหทำเข้าประตูตัวเองครับบาเจโก้ โอนโกครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเฟอร์นันเดสเอาให้ เฟอร์นันเดสเอาให้ครับ ให้ไม่ได้ดิจังหวะนี้อ่ะ มาวิน อ่ะแทงไป สวยครับโปกู ยกไป ดิชแมน โอ้โห จ่ายติดครับดิชแมน เอาโปกูได้อยู่ แล้วให้เฟอร์นันเดส แฮตทริกครับ ครั้งแรกใน premier league ของเขาเลยครับท่านผู้ชมเฟอร์นันเดสครับ สามประตูต่อสองครับท่านผู้ชมนี่ไงโอ้โห นี่แหละฮะ the best โอ้โหแล้วดู โปกูอีกแล้วท่านผู้ชม แล้วซัดเลยครับเฟอร์นันเดส
That's an excellent goal.
โอ้โหสวยงามมากครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับเปซัน ยิงคนเดียวสามลูกเลยเหรอเฮ้ย เมื่อยตีนหมดแล้วมั้งเนี่ย ฟาบินโญ่ครับ อีซักท่านผู้ชม เอาอีกสักลูกไปไหม โรนัลโดดี้ เรนาโรดี้ครับ อีซัก อีซักอีกดูแว่นโอ้โหสวยงามมากครับยิงออกไปเอง บานออกครับท่านผู้ชม เอาใครไม่รู้เข้ามานะ คุ้นคุ้นกอร์ดอนปะเนี่ย ใช่ละกอร์ดอนครับ แมคแคน ดิชแมน โอเคเฟอร์นันเดสเฟอร์นันเดสครั้งหนึ่งโอ้โห แล้วบอลของนิวคาสเซิลอีกรอบนึงครับคุณผู้ชม นี่ไง เสียบขนาดนี้ต้องให้ใบอะไรหน่อยไหมไว้ให้ใบอะไรหน่อยโอ้โหแล้วโยนมาคุณผู้ชมอีซักโอ้โหบริอูสวยอยู่ครับ เซฟไว้ได้ครับ แต่ใบเหลืองครับมิเกลสันท่านผู้ชม สไลด์ขนาดนั้น นี่ไงสไลด์คนเลยครับบิเกลสันบอก เบรกอะไรสักอย่างหนึ่ง เตะมุมอีกครั้งนึงครับเขาได้ประตูจากลูกเตะมุมเยอะมากนะ โอ้ย ได้อยู่ไดแมน โอ้โห กอร์ดอนครับตีเสมอได้ท่านผู้ชม สามประตูต่อสามนะนิวคาสเซิลครับ กับเปตันท่านผู้ชม มันดีใจเหมือนได้แชมป์ไหมเนี่ย โอ้แล้วลูกนี้ครับ
Defending simply isn't good enough. Have to react quicker, deal with the danger, and show more urgency.
กอร์ดอน ซัดเลย
None of which they did,
โอ้โห
and that's the result.
ไป โอกาสสุดท้ายแล้ววะ โอ้ ฟาวครับโตดาลี่ท่านผู้ชม โอ้โหต่อเวลาสักสิบนาทีนะ มานี่มานี่มานี่โตนาลี่บักโต เอาไปเลยครับใบเหลือง
Yeah, no surprise there. That was always going to be a booking.
โอ้เข้ากันอย่างนี้ครับเฟอร์นันเดสล้มขมำเลยท่านผู้ชม โอกาสสุดท้ายละ โอ้โหไม่ได้ละท่านผู้ชมโอ้โห เสมอครับ ท่านผู้ชม เฟอร์นันเดสเอาบอลกลับบ้านไปครับยิงไปสามลูก เขาได้แชมป์เลยไหมเนี่ย
Today, because it was a low blow display, and they just have to switch their focus
โอ้โดนโหครับโดนโห ไม่น่าจะได้แชมป์นะต้องชนะเหมือนจะต้องชนะเท่านั้นนะ แล้วใครได้แชมป์เลยทรงนี้น่าจะลิเวอร์พูลปะ โอ้เป็นแมนยูครับอยู่ที่หนึ่งนะตอนนี้ มาดูค่าตัวค่าตัวกันบ้างท่านผู้ชมว่าตอนนี้แบบ ใครแบบนี้บ้างนะ อัพไปเท่าไหร่กันบ้าง เมนเดสครับสามแสนห้าเล่นดีนะเมนเดสเล่นดีเลยครับเฟอร์นันเดสนี่แน่นอนอยู่แล้วค่าเหนื่อยเยอะสุดในทีมด้วยมั้งตอนนี้ มาสจวตเอาเป็นว่าขายแล้วกัน เห็นว่าเป็นกองหน้าดาวรุ่งของลิเวอร์พูลด้วยนะคนนี้ท่านผู้ชมสองล้านใครสนใจก็มาเอาแบร์ครับอันนี้ปล่อยยืมไปแล้วท่านผู้ชมซุนฮีมาอันนี้ก็ค่าตัวเพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คริโซโฮดะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับฟานเอ็กเซลดองเก้น หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่แต่หลักหลักหน่วยนี่แหละท่านผู้ชมหลักหน่วยล้านนี่แหละนะแต่ค่าตัวตอนนี้สิบเจ็ดล้านอะถือว่าเยอะมากครับโอ้โหโปกูท่านผู้ชม สี่ร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าตัวสามสิบล้าน เพียวมากท่านผู้ชมคนนี้ค่าเหนื่อยถือว่าคุ้มละสองคนนี้นะพอละ ฮัสซานครับโอ้โหนี่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะท่านผู้ชมขายได้ขายครับ ซื้อมาพร้อมกับตัวที่เราแลกไปประมาณ เจ็ดแปด ล้านได้อะ แต่ค่าตัวสี่ล้านขาดทุนนะตัวนี้ ฟูจิวาระเซนฟรีครับเล่นดี คิมุระโอเคอยู่ครับมิเกลสันซื้อมาล้านหนึ่งเพิ่มมาสี่แสนถือว่าโอเคอยู่ ปาเชโก้โอ้โหเซนฟรี ดีครับดี โอเคก็ โค้ชพี่โดครับก็จบอันดับสิบนะครับของ premier league ก็คือกลางตารางเลยก็ถือว่าเฟี้ยวนะท่านผู้ชม ก็มาดูครับว่าทีมไหนตกชั้นบ้างนะท่านผู้ชม โอ้ก็มีซันเดอร์แลนด์ครับที่ขึ้นมาด้วยกัน เซาท์แฮมป์ตันครับแล้วก็นอริช มีทีมเราทีมเดียวเลยอยู่กลางตารางนะ กับแต้มมีอยู่ประมาณห้าสิบห้าแต้มก็ถือไม่แย่นะท่านผู้ชม จบครับโค้ชพี่โดยังได้คุมต่อนะที่เปสตันนะท่านผู้ชมยังไม่โดนปลดนะครับเอาเป็นว่าซีรีส์พี่โดก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าหากใครอยากจะดูซีซั่นสองก็คอมเมนต์ได้เลยครับอยากให้มีซีซั่นสอง ถ้ามีสักแบบสิบคอมเมนต์อย่างเงี้ยแบบว่าไปทางเดียวกันแบบอยากให้มีซีซั่นสองผมจัดให้นะซีรีส์โค้ชพี่โด แล้วก็ อยากให้มีซีรีส์อะไรต่อจากนี้ก็คอมเมนต์กันได้ท่านผู้ชมไว้ว่าขออนุญาตจบซีรีส์โค้ชพี่โดเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมฮะ แล้วเจอกันซีรีส์เราต่อไป See you again ครับ